Tang mở ngân hàng của mình một cái này không nặng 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 nặng

ไปไปไม่ไ่กินเลยมันบอว่ะเอาผมจะกินไม่หมดไงผมก็เลยกดแล้วก็เยอเลยน่ก็อิาพริกไม่มีครับก็ิมดูก่อนครับไม่เอไม่เ้อรับโอเคโอเคกมือ่ี่่เ มาต่อท mm hmm. ี่น uh, ัมาต่อที่อาเอาเอาอกินอะไรวะกินอะไรก็ไม่รู้ชิมดูครับว่าบะหมี่รสชาติจะเป็นยังไงน่าจะตุ๋นยอดมาก nghe pí của pí ngon quá, ngon quá rồi, được. mình ăn, mình ăn cơm ăn lắm. นี่ผัดเก่งครับผัดแบบกระทาดังเลยผมชอบีอ่อยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยเยี่ยมยอดเลยัอ้

ขนน้าวผัดเวียดนามครับที่เมือ,องบางซ่อเลยข้าวผัดทำเทพมากอ่อยตด้เรอข้าวผัดอร่อยเนอะนเยอะพี่ัไปเยอะเส้นเือหมดกับข้าวอร่อยไม่ว่า อธิบายใหฟงมันคือ five rice beef beef five rice and this is a sour vegetable อร่อยมากน very very really delicious and from southern Vietnam บะหมี่อนี่นะนี่ดีนะกินเอะๆิมอิล very good good

เป็นซุปคลินิกคลินิกของกินนิดเดียวแค่กิมดูเอาเลยพี่ตักไปเลยกินให้มันหมดไปซุปไข่ดิบไข่หวาน